พบโลก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันในรายการพบโลกกับผมชัยชนะอิงคะวัตนะครับ ในช่วงที่แล้วผมได้คุยไว้หลายเรื่องโดยเฉพาะการเดินทางของ ประธานาธิบดีบารักโอบามามา ในภูมิภาคแถบเอเชียของเรา มาในขณะที่ช่วงเวลาในภูมิภาคแถบเอเชียเราก็มีปัญหาหลายด้านทีเดียวนะครับ ในขณะที่ญี่ปุ่นกับจีนก็มีความขัดแย้งกันในเรื่องเกาะ ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ของสองประเทศเนี่ย เกาหลีใต้ก็เจอปัญหาในเรื่อง ของเอ่อเรือเฟอร์รี่ที่อับปางลงไป มี ประชาชน วัยเด็กของเกาหลีใต้เสียชีวิตไปและหายไปเนี่ยตอนนี้ก็ประมาณสามร้อยคน แล้วก็ในช่วงเวลาที่มาเลเซียเองก็เจอ ปัญหาในเรื่องของการที่เครื่องบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ หายไป ก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้อง กับสหรัฐอเมริกาด้วยพอสมควรนะครับ กรณีของฟิลิปปินส์เนี่ยก็เป็น เรื่องที่เกี่ยวข้อง กับการที่อเมริกันจะใช้ ฐานการบินในแปซิฟิก โดยถือว่าฟิลิปปินส์เป็นมิตรประเทศที่เหนียวแน่นเนี่ย นั้นทั้ง สามสี่ กรณีที่เรียนมาเมื่อสักครู่เนี่ย ก็เป็นประเด็นที่ พูดคุยกันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ผมอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างจากคนอื่นเขาบ้างแต่ว่าจริงๆแล้วท่านฟังที่ติดตามข่าวระหว่างประเทศก็จะเห็น เรื่องพวกนี้นะครับว่า มันเป็น ปรากฏการณ์ที่ <coughs> วันนี้หลายคนตั้งคำถามว่าอเมริกาทำไมถึงมาให้ความสำคัญกับภูมิภาคแถบเอเชียของเรามากขึ้น เป็นเพราะว่า จีนหรือเปล่านะครับ เราก็เห็นได้ว่านโยบายของบารักโอบามาในตะวันออกกลาง วันนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับโดย เฉพาะอย่างยิ่งปัญหาเรื่องการก่อการร้ายในอัฟกานิสถาน เพราะว่าปากีสถานก็เพิ่งเริ่มมีการเลือกตั้งไปเมื่อเดือนที่แล้ว แล้วก็ขณะนี้ก็น่าจะได้ผู้นำคนใหม่นะครับแต่ว่ายังเงียบๆกันอยู่ บารักโอบามาก็เตรียมแผนการที่จะถอนกำลังของอเมริกันมาภายในสิ้นปีนี้ นะในอัฟกานิสถาน เรื่องของอิรักก็ไม่มีใครติดตามเท่าไหร่ จริงๆอิรักก็ไม่ได้สงบอย่างที่อเมริกันได้ไปวาง เรื่องของการเลือกตั้งเรื่องอะไรต่ออะไรไว้เยอะแยะนะครับ ฉะนั้นจาก กรณีของอิหร่านก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่ง วันนี้อเมริกาเองก็ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนให้กับอิสราเอล ฉะนั้นบารักโอบามาก็มาทาง เอเชียของเรา ก็หลายประเทศนะครับในเอเชียภูมิภาคแถบเอเชียเราจะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้น อย่างน้อยก็ในอินเดียและก็ ในอินโดนีเซียนะครับ ลำพังในภูมิภาคแถบเอเชียของเรารวมถึงจีนด้วยเนี่ยประชากรโลกประมาณหนึ่งในสามอยู่ในภูมิภาคแถบนี้นะครับ แล้วก็อินโดนีเซีย ก็ถือรวมทั้งในอินเดียด้วยเนี่ย ก็ถือว่าประชากรที่เป็นชาวมุสลิม ก็เยอะนะครับ ถึงแม้ว่ามุสลิมมีหลายสายก็ตาม ฉะนั้น ในฐานะที่เป็น ประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็เฝ้าดูเรื่องพวกนี้อยู่ ฉะนั้นเอเชียของเราตามที่นักวิชาการ ในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจด้านการเมือง ต่างก็มองกันว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย เอเชียเนี่ยจะพังอาจขึ้นใหม่ครั้งหนึ่ง เรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของแรงงานนะครับ เราเห็นได้ว่าแต่เดิมเนี่ยญี่ปุ่นเป็นเศรษฐกิจอันดับสองรองมาจากสหรัฐอเมริกา แต่วันนี้เนี่ยแรงงานในญี่ปุ่นก็ อายุสูงกันมากๆนะครับญี่ปุ่นมีภาระต้องดูแลผู้สูงอายุเยอะ ในขณะที่จีน มีประชากรเยอะนะครับคนหนุ่มสาวคนที่มีแรงงานที่สำคัญฉะนั้นจีนเลย เข้าไป เป็นแทนที่ในตำแหน่ง เศรษฐกิจโลกอันดับที่สอง เรื่องต่างนี้เป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงในทางเศรษฐกิจการเมืองนะครับฉะนั้นสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้ผู้นำ ระดับโลกอย่างสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะบารักโอบามาซึ่งเป็น ช่วงสมัยที่สองเนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องเดินทางมา มีประเด็นหนึ่งนะครับซึ่งมันเชื่อมโยงกัน ก็คือเรื่องของความขัดแย้งในยูเครน หลายท่านคงจำได้ว่าวันนี้ยูเครนก็ยังไม่สงบ เตรียมที่มีการเลือกตั้งในเดือนพฤษภาเนี่ยนะครับประมาณวันที่ยี่สิบห้า ก็จะมีการเลือกตั้งการเลือกตั้งในยูเครนจะทำให้ วิกฤตในยูเครนยุติหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นประเด็น การที่ผู้นำโดยบารักโอบามาเดินทางมาในเอเชียเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ส่วนหนึ่งก็จะเป็นตัวแบบให้รัสเซียได้เห็นด้วยเหมือนกันว่าสหรัฐเอง มีประเทศที่เป็นพันธมิตรของเขาเนี่ยเยอะในภูมิภาคแถบเอเชียเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถ้าเปรียบเทียบ กับกรณีของรัสเซีย จริงๆรัสเซียในช่วงสมัยสงครามเย็นนั้นก็ถูกบล็อกไว้อยู่ในช่วงนู้น แต่เดิมเขามี Warsaw Pact นะครับซึ่งเป็น Pact ก็คือสนธิสัญญาวอร์ซอเนี่ย ที่มีการเชื่อมต่อกับประเทศต่างๆ ที่วันนี้รัสเซียปล่อยออกมายูเครนก็เป็นประเทศหนึ่ง ที่อยู่ใน Warsaw Pact วันนี้ยูเครน มีความขัดแย้งภายใน ระหว่างกลุ่มที่ฝักใฝ่ไปทาง ตะวันตก ในแนวของเสรีและขณะเดียวกันกลุ่ม ทางด้านจังหวัดที่อยู่ทางด้านตะวันออกของยูเครน ก็เอนเอียงไปทางรัสเซีย ปูตินไม่ได้ยอม สหรัฐอเมริกามากมายอะไรนักนะครับเพราะว่าเขาก็ถือว่าประเทศเขาเป็นประเทศที่มีความยิ่งใหญ่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย รองประธานาธิบดีโจเซฟไบเดนของสหรัฐเนี่ย เดินทางไปเยือนกรุงเคียฟนะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงของยูเครน เป็นการเดินทางเพื่อให้กำลังใจผู้นำรัฐบาลยูเครนที่นิยมตะวันตก แล้วก็โจไบเดนก็ประกาศชัดเจนบอกว่า สหรัฐยืนหยัดอยู่ข้างยูเครนในการจัดการเลือกตั้งประธานาธิบดีแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ โดยที่โจไบเดนบอกว่าอาจจะเป็นการเลือกตั้งครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของยูเครน นะครับอันนี้อยู่ในเครื่องหมายคำพูดเลย ก็น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่จะพิสูจน์ว่า ตัว ประธานาธิบดีของยูเครนคนต่อไปนั้นเนี่ย ฝักใฝ่ไปทางไหนนะครับอันนี้ก็เป็น เป็นสัญญาณบางอย่าง โจไบเดนเป็นรองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่ อดีตเคยเป็นเซลแมนนะครับท่านท่านไปที่ไหนท่านก็พูดตรงไปตรงมาไม่มีอ้อมค้อม ไบเดนประกาศบอกว่าสหรัฐจะให้ความช่วยเหลือยูเครนเพิ่มเติม อีกห้าสิบ ล้านอเมริกันดอลลาร์นะครับ เพื่อช่วยรัฐบาลยูเครนให้ปฏิรูปเศรษฐกิจและการเมือง มีการแถลงข่าวร่วมกับนายอาร์เซนี ยัสเซยุก นายกรัฐมนตรีรักษาการของยูเครนในปัจจุบัน โจไบเดนก็เตือนรัสเซียบอกว่า รัสเซียจะถูกโดดเดี่ยว ถ้าหากยังพยายามปลุกปั่นให้ยูเครนแตกเป็นเสี่ยง และสัญญากับสหรัฐว่าจะสนับสนุนเหล่าผู้นำยูเครน ท่ามกลางเหตุการณ์ที่เผชิญหน้าของ บางคนก็วิเคราะห์ว่าเป็นสงครามเย็น ที่ระอุขึ้นเรื่อยๆนะครับจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่เราก็ต้องดูกันไปหลังการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ การเยือนยูเครนของโจไบเดนครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นการแสดงความสนับสนุนในเชิงสัญลักษณ์ ต่อผู้นำในกรุงเคียฟนะครับ ขณะที่ทางสหรัฐและรัสเซียก็ยังคงงัดข้อกันเรื่องดังกล่าว เรื่องของยูเครนนี่ เป็นประเด็นสำคัญนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย สหภาพยุโรปหลายประเทศก็ยังนิ่งเงียบอยู่ ไม่ได้แสดงปฏิกิริยาอะไรมากมายโดยเฉพาะยิ่งประเทศเยอรมนีซึ่ง เป็น คู่คิด หรือว่าเป็นมิตรคู่ใจของสหรัฐอเมริกาเลยนะครับ เยอรมันใช้ทรัพยากรเรื่องของพลังงาน จากรัสเซียเยอะนะครับเพราะว่ารัสเซียนั้น ดูแลในเรื่องทรัพยากรผ่านทาง ผ่านทางยูเครนเนี่ยแหละครับ ฉะนั้น เรื่องต่างเหล่านี้ มันกระทบไปหมด แต่ว่าอเมริกันมีความรู้สึกว่า สหภาพยุโรปนี่ทำน้อยไป นะครับหลายท่านคงจำได้ว่าผมเคย เข้ามาวิเคราะห์โดยดึงเอา คุณโนแลนซึ่งเป็น สุภาพสตรีเป็นตัวแทนของวอชิงตัน ที่เผอิญหลุดออกไปทางโทรศัพท์ บอกว่า ใช้คำภาษาที่ไม่ดีด่ายุโรปไปด้วยเนี่ยนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเครื่องแสดงให้เห็นถึงว่าจุดยืนของวอชิงตันเป็นยังไง ข้อตกลงมีข้อตกลง หลายเรื่องทีเดียวนะครับข้อตกลงระบุให้กองกำลังติดอาวุธ ทุกกลุ่มวางอาวุธแล้วยุติการยึดครองฐานที่ต่างๆนะฮะแต่ว่านักรบฝ่ายนิยมรัสเซียซึ่งอยู่ทางด้านตะวันออกเนี่ยก็ยึดอาคารที่ทำการ ของรัฐบาลและสถานที่ราชการมากกว่าสิบแห่ง ฉะนั้นสงครามใน ในยูเครนเนี่ยคงไม่จบง่ายๆมีการวิเคราะห์กันไปว่าหลังเลือกตั้งแล้วจะยุติหรือไม่อย่างไร วันนี้ ปูตินเองก็ได้พูดโทรศัพท์ พูดคุยกับบารักโอบามาแต่ว่า แน่นอนสถานการณ์ตรงนั้นก็ยังไม่ยุติเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับ ท่านฟังครับอีกมีเรื่องเล็กๆน้อยๆเบาๆสมองให้ได้พูดคุยกันบ้างนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผู้นำ ก็คือบารักก่อนที่จะเดินทางมาญี่ปุ่น มาเกาหลีใต้เดินทางมาที่มาเลเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์ ท่านก็จัด งานที่ ทำเนียบขาว เป็นเทศกาลอีสเตอร์ที่เกิดขึ้นใน ในช่วงเวลานี้นะครับ ผู้นำสหรัฐอเมริกาก็เป็นเกียรติในการเปิดการแข่งขัน อีสเตอร์เนี่ยก็จะมีการแข่งขันในเรื่องกลิ้งไข่ ก็เหมือนเล่นพวก สบ้าอะไรพวกนี้เปล่าไม่ทราบนะครับ แล้วก็ทำเนียบขาวก็จัดขึ้นครั้งนี้เขาบอกว่าเป็นครั้งที่หนึ่งร้อยสามสิบหกปีแล้วทำมามาแล้วนะครับจัดทุกปีก็แสดงว่าหนึ่งร้อยสามสิบหกปี เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับโดยประธานาธิบดีบารักโอบามาของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็พร้อมด้วยสตรีหมายเลขหนึ่งมิเชลโอบามานะครับแล้วก็มีลูกๆก็ไปเปิดพิธีที่เป็นการแข่งขันกลิ้งไข่อีสเตอร์ประเพณีการแข่งขันประจำปีที่ทางทำเนียบขาวจัดขึ้นนะครับก็อย่างที่ผมเรียนว่าหนึ่งร้อยสามสิบหกครั้งแล้วในปีนี้มีผู้เข้าร่วมในเทศกาลนี้ถึง สามหมื่น คนก็จำนวนมากพอสมควรทีเดียวนะครับในพิธีก็มีการละเล่นสนุกสนานของเด็กๆนะครับมีโอกาสร่วมสนุกคืออเมริกันนี่จะมีเรื่องของปาร์ตี้แบบง่ายๆมีการปิ้งแฮมเบอร์เกอร์มีเรื่องของเครื่องดื่มต่างๆเขาจัดบนพื้นสนามหญ้าของทำเนียบขาวนะครับโดยทางฝ่ายรัฐบาลก็เป็นเจ้าภาพกติกาก็มีอยู่ว่าผู้ใดที่กลิ้งไข่เข้าสู่เส้นชัยก่อนคนนั้นชนะโดยประชาชนผู้เข้าร่วมชมต่างก็พากันส่งเสียงเชียร์ด้วยความสุขนะครับเรื่องของเทศกาลอีสเตอร์เนี่ยหลายท่านก็ตั้งคำถามว่าเป็นเทศกาลอะไรนะครับเราก็เห็นว่าอเมริกันตั้งประเทศขึ้นมาได้ในช่วงระยะเวลาสองร้อยกว่าปีเนี่ยแล้วก็ได้อพยพเข้ามาจากภาคทางด้านมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยแอตแลนติกนะครับคือด้านทางด้านอีสานของอเมริกาก็พวกที่มาก็เป็นพวกที่เขาใช้คำว่า Pilgrim คือพวกที่เป็นพวกนับถือศาสนาเนี่ยนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนี่ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่มาจากเรื่องศาสนาฉะนั้นคนที่ไปมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยก็จะเข้าใจดีว่าฮาร์วาร์ดตั้งขึ้นโดยเป็นเรื่องเงินของมูลนิธิของพวกทางศาสนาในกลุ่มของนิกายเพรสไบทีเรียนเนี่ยครับการเดินทางจากฟากอังกฤษมาฝั่งนี้เนี่ยเขาก็มาโดยเรือเรือโบราณนะครับเรือกำปั่นใหญ่ๆเหมือนเรือสำเภาที่เราเคยเห็นในอดีตเนี่ยแล้วเขาก็ใช้ชื่อว่าเรือเมย์ฟลาเวอร์ก็คือดอกไม้เดือนพฤษภาก็เป็นช่วงประมาณเวลาเนี้ยนะครับก็อพยพเข้ามาอยู่ฝั่งนี้ทีนี้ที่ผมพูดถึงเรื่องของศาสนาเนี่ยประชาธิปไตยและก็เรื่องต่างๆที่พวกเราพูดคุยกันมากแล้วก็ขยายตัวไปทั่วโลกเนี่ยก็มาจากวัฒนธรรมของเอ่อทางศาสนาของเขานะครับแม้แต่เรื่องการเป็นผู้แทนหรือที่เราเรียกว่าตัวแทนที่นั่งอยู่ในสภาทั้งหลายเนี่ยจริงๆเริ่มต้นก็มาจากศาสนานะครับเพราะผู้แทนนั้นก็คือตัวแทนของพระผู้เป็นเจ้าในทางศาสนาคริสต์ที่ทางศาสนาคริสต์เขาใช้คำว่ายาโฮวา ทีนี้แน่นอนนะครับมันนั้นก็เป็นคัมภีร์แบบโบราณ ของศาสนาคริสต์ของเขา คัมภีร์ยุคใหม่เนี่ยก็คือ ที่เขาเรียกว่า New Testament เนี่ย ก็คือคัมภีร์ที่ปรากฏเป็นคำสอนของพระเยซูเจ้า ซึ่งก็มีสานุศิษย์เยอะแยะไปหมด ถ้าใครอ่านไบเบิลของ ของเอ่อ ที่เรียกว่าเป็น New Testament เนี่ยก็มีอับราฮัมบ้าง มีชื่อคนนู้นคนนี้ก็คือสาวกของท่าน โยฮันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่เรื่องของเรื่องคืออีสเตอร์เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับพระเยซู นะครับเนื่องจาก พระเยซูเป็นพระบุตร แล้วก็ท้ายสุดเนี่ยท่านก็ถูกทหารโรมัน จับ นะฮะ หาว่าเป็นขบฏอย่างเงี้ยแหละครับ เนื่องจากว่าท่านมีการสอน เรื่องศาสนาให้ความรู้ให้ศีลธรรมต่างๆแล้วเวลาเสด็จไปสอนเนี่ยพระเยซูก็จะเสด็จไปตาม ถ้ำตามป่าตามเขานะครับ ผมเคยเห็นภาพ พระเยซูท่านเสด็จไปที่ผู้ป่วยที่ถูกเอาไปไว้อยู่ในถ้ำ ซึ่งเป็นผู้ป่วยโรคเรื้อนนะครับไม่มีใครไปหาเนี่ย ท่านก็เสด็จไป อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องของทางศาสนาของเขานะครับและท้ายที่สุดเนี่ย ก็ถูก พระองค์ก็ถูกลูกศิษย์นี่แหละ ที่เหมือนกับ ขบฏ พระเยซูอีกทีหนึ่ง ที่ชื่อว่าจูดาอิสคาริโอตเนี่ยนะครับ เป็น ลูกศิษย์คนที่สิบสามฉะนั้นเวลาฝรั่งเขา ถือวันศุกร์ที่สิบสาม ก็คือเรื่องนี้นะครับฉะนั้นคนไทยเรา เวลามีเลขมีอะไรเลขสิบสามไม่มีเนี่ย เราก็ไปถือตามฝรั่งก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าจริงๆในประเพณีสังคมบ้านเราเราก็ไม่มีเรื่องเลขที่สิบสามหรอก ทีนี้เรื่องของเรื่องคือหลังจากที่พระองค์เสด็จสวรรคตไปแล้วเนี่ย ก่อนที่จะสวรรคตเนี่ย พระเยซูก็ ถูกทหารโรมันใช้หอกเนี่ยแทงเข้าไปที่ซี่โครง แล้วหลังจากนั้นสามวันพระเยซูก็เสด็จกลับมาอีกทีลูกศิษย์ก็ไม่เชื่อ ว่าเป็นไปได้หรือที่ตายไปแล้วจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้น ก็มีลูกศิษย์คนหนึ่งเพิ่นผมจำชื่อไม่ได้ ก็เอาพระเยซูบอกว่าให้เอามือมาแหย่ที่ที่ซี่โครงที่ก็จะรู้ว่านี่คือเรา แล้วท้ายสุดอันนั้นก็ใช่ อันนี้คือที่มาของของอีสเตอร์นะครับ ก็คือเป็นการแสดงความปิติยินดีของคน ที่นับถือศาสนาคริสต์อีกครั้งหนึ่งที่ว่า อ่า เมื่อถึงเวลาพระองค์ก็เสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ศาสนาไหนก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ที่สำคัญก็คือสอนให้คนเป็นคนดีแล้วก็อย่างที่ผมเรียนท่านฟังไป ในช่วงข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ย เราก็เห็นได้ว่า กลับไปที่กรณีของเกาหลีใต้ เรื่องข่าวของนายกรัฐมนตรีของเขาประกาศลาออกเนื่องจากมีความรู้สึกละอาย ที่เขารับผิดชอบไม่พอแล้วก็มีทำให้เด็ก นะฮะ ที่เป็นนักเรียนเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วก็หายไปเยอะ ประชาชนก็ ประณาม ท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็น อาจจะเป็นผู้จัดการของรัฐเนี่ยเขาประกาศลาออก เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องความรับผิดชอบนะครับ ผมได้เรียนท่านฟังไปแล้วว่าความรับผิดชอบในระบบประชาธิปไตยเนี่ย มันก็ไม่ใช่เฉพาะผู้นำอย่างเดียวนะครับ ประชาชนเองก็ต้องรับผิดชอบในการที่เลือกผู้แทนเข้าไปนั่งอยู่ในสภา ฉะนั้นบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยได้พูดถึงกรณีของ ผู้แทน ของภาคประชาชนในการเลือกผู้แทน แต่ผู้แทนเองก็ไม่ได้รับผิดชอบในความในฐานะที่เป็นตัวแทน เมื่อกี้ได้พูดว่าลัทธิความเป็นตัวแทนเนี่ยมันเป็นลัทธิของสังคมตะวันตกเขา สมัยเดิมเขาไม่ได้ใช้เลือกตั้งนะครับ อย่างกรณีท่านฟอลคอน เจ้าพระยาวิชาเยนที่ เดินทางมาบ้านเรา ซึ่งเป็นทูตสันทวไมตรีเนี่ยเป็นทูตมาเยือนสมัยพระนารายณ์ ก็ถือเป็นตัวแทน นะครับ ฉะนั้นโป๊ปที่วาติกันก็ถือเป็นตัวแทน นะฮะฉะนั้นตัวแทนในยุคใหม่ของสังคมประชาธิปไตยเนี่ย ก็ถือว่าแน่นอนประชาชนเป็นผู้เลือก แล้วเมื่อเลือกแล้วเนี่ยประชาชนก็ต้องรับผิดชอบในการเลือกผู้แทน ถ้าผู้แทน หรือว่าผู้นำ ที่มาจากของภาคประชาชนแล้วไม่รับผิดชอบหรือทำไม่ได้เรื่อง ก็ควรจะต้องลาออกไป อย่างกรณีของเกาหลีใต้นั้นเป็นตัวอย่าง ผมก็เคยยกตัวอย่างกรณีของโลมูฮาน ซึ่งเป็นผู้นำของเกาหลีใต้ที่โดดตึก ยอม ฆ่าตัวตายซึ่งนั่นก็ ก็หนักข้อเกินไปนะครับ แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยมันเป็นการแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบ ของผู้แทนของตัวแทน บ้านเรายังใหม่อยู่หรือเปล่าไม่ทราบวันนี้แปดสิบปีถ้าเปรียบเทียบกับกรณีของเกาหลีใต้เนี่ย ไม่ได้ใหม่กว่าเกาหลีใต้เลยนะครับ เพราะว่าประเทศไทยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย เราเป็นประเทศแรกนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง หรือ สองสี่เจ็ดห้า เนี่ย และเมื่อเรามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็ต้องถือว่าประเทศไทยมีประชาธิปไตยก่อนประเทศอื่น เขาทั้งหมดเลย ลองเปรียบเทียบดูนะครับไหนๆเราก็จะเข้ากลุ่มประชาคมอาเซียนเนี่ย สิงคโปร์เพิ่งเป็นประเทศประชาธิปไตยเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ขออนุญาตใช้ปีฝรั่งเพราะว่ามันจะจำง่ายหน่อย เช่นเดียวกับมาเลเซียหลังจากได้เสรีภาพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็มีการร่างรัฐธรรมนูญ แล้วก็วันนี้เนี่ยรัฐธรรมนูญของมาเลเซียก็ใช้อยู่ฉบับเดียว นะครับร่างมาจนกระทั่งวันนี้แต่บ้านเรามีรัฐธรรมนูญถึงสิบแปดฉบับ ฟิลิปปินส์ อยู่ภายใต้อาณานิคมของสเปนมาก่อนแล้วก็ได้รับอิสรภาพอเมริกันก็เข้าไปดูแลเพราะว่ามีสงครามของอเมริกันกับพวก สเปนอยู่ ในแถบลาตินอเมริกาเนี่ยนะครับ แล้วท้ายที่สุดเนี่ย ฟิลิปปินส์ก็เป็นประเทศที่พัฒนาประชาธิปไตย อินโดนีเซียยิ่งหนักข้อไปอีกนะครับเพราะว่าอยู่ภายใต้อาณานิคม ของเนเธอร์แลนด์มาสามร้อยห้าสิบเอ็ดปี ใครก็ตามที่เดินทางไปที่จาการ์ตาก็จะเห็นว่าที่ศูนย์ของอาเซียน ใจกลางกรุงจาการ์ตานั้นเนี่ย ก็มีประวัติศาสตร์ของประเทศเขาอยู่นะครับ แต่วันนี้อินโดนีเซียมีการเลือกตั้งซึ่งวันนี้ผมก็ยังไม่เห็นข่าวว่านับกันเสร็จเรียบร้อยหรือยัง เป็นประเทศใหญ่ นั้นถ้าเปรียบเทียบประเทศอื่นๆทั้งหมดเนี่ย ประเทศไทยเรามามาได้ก่อนเลย แต่วันนี้เหมือนกับเราย่ำอยู่กับที่หรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามที่คนไทยทุกคนก็ต้องร่วมกันรับผิดชอบนะครับ เพราะระบบการเมืองจะไปบอกว่า คนนู้นคนนี้รับผิดชอบคนเดียว เก่งขึ้นมาคนเดียวเนี่ยมันก็คงไม่ใช่ มันก็เป็นการรวมตัวของภาคประชาชนทั้งหมดเนี่ยแหละครับ ฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าวันนี้ดูเหมือนว่าหลายประเทศหันมามองเรา แม้แต่กรณีของประเทศพม่า ซึ่งเป็นประเทศที่ มีเผด็จการทหารมาโดยตลอด นะครับ พม่าวันนี้มีแผน ในการที่พัฒนาประชาธิปไตยเจ็ดขั้นตอน แล้ววันนี้ก็กำลังเดินในแผนประชาธิปไตยของเขา เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มี เรื่องของผู้นำทางด้าน ผู้นำที่อาจจะเรียกว่าเป็น activist ทางการเมืองของเขาเนี่ย ก็เสียชีวิตอายุท่านแปดสิบกว่าแล้วนะครับ นั่นก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่ง ประเทศไทยเอาไปเอามากลายเป็น ล้าหลังประเทศอื่นหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีของกัมพูชาวันนี้เนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่า สมรังสีก็ยังแข็งกร้าวไม่ยอมที่จะร่วมประชุม ถ้ารัฐบาลไม่โปร่งใส ซึ่งฟังดูแล้วสมเด็จฮุนเซนก็ เริ่มหันมาคิดใหม่ ฉะนั้นเรื่องของประชาธิปไตยของประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย เราจะแยกกับเรื่องของการเข้าประชาคมอาเซียนเนี่ยมันก็ดูเหมือนว่า เราก็ เราก็จะแยกส่วน แทนที่จะมองหลายอย่างร่วมกันนะฮะ ฉะนั้นแต่ อเมริกาไม่มาเยือนเมืองไทยครั้งนี้ ก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์กัน แต่จริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องการเมืองภายในของเราหรอกนะฮะ แต่เป็นเพราะว่าสหรัฐอเมริกาในช่วงหลังนี้ก็ ระมัดระวังในเรื่องพวกนี้มากเพราะถูกวิพากษ์วิจารณ์กันไป มากมายก่ายกองโดยเฉพาะ หนังสือพิมพ์ไม่ว่าจะเป็น Washington Post หรือว่า New York Times ที่วิพากษ์วิจารณ์การเมืองของประเทศเราอยู่ วิจารณ์แล้วก็ต้องให้ครบนะฮะไม่ใช่พูด อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ผมมาฝากท่านฟังช่วงเช้านี้นะครับ ท่านฟังครับรายการพบโลกกับผมชัยชนะอิงคะวัต หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
พบโลก